เจโตวิมุตติหรือปัญญาวิมุตติเนี่ย มันหลุดพ้นแล้ว หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสหลุดพ้นสภาวะ ที่มีการสัมผัส สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งสัมผัส มีนิมิตหรือไม่มีนิมิต สัมผัสว่ารู้ว่า กลางวันกลางคืน สัมผัส รู้เห็นทุกอย่างเนี่ยยัง ท่านบอกว่ายังยังไม่ไม่เป็นโลกุตระยังเป็นโลกิยะอยู่ ฟังที่ท่านอธิบายก็ เข้าใจความหมายแล้วก็ง่ายเพราะว่า คำว่าวิมุตติก็คือหลุดพ้น จิตที่หลุดพ้นแล้วจึงเป็นวิมุตติจึงไม่มีอาสวะกิเลส แต่ถ้ายังสัมผัสอย่างเช่นอนิมิตเจโตอนิมิตเจโตนี่ก็ยัง สัมผัสรู้ว่าว่ามีนิมิตหรือไม่มีนิมิต คือถ้าสัมผัสรู้เนี่ย แสดงว่ายังท่านบอกว่ายังไม่ก้าวพ้น ความรู้ เพราะว่าโลกุตระนี่มันก้าวพ้นความรู้ ก้าวพ้น ความรู้ที่เป็นโลกิยะนะคือรับรู้ดินฟ้าอากาศรับรู้ กลางวันกลางคืนรับรู้ สภาวะทุกอย่างนะ มันจะก้าวพ้นหลุดพ้น จึงใช้คำว่าวิมุตติวิมุตติแปลว่าหลุดพ้น ใจที่หลุดพ้นเจโต เจโตแปลว่าใจ ใจที่หลุดพ้น หลุดพ้นจาก อาสวะทั้งหลายอาสวะก็คือ เครื่องหมักดองอยู่ที่อยู่ในดาในในสันดาน อาสวะกิเลส กิเลสทั้งหลายต่างๆนานานะ มันหลุดออกจากใจไปทั้งหมดนะจึงใช้คำว่าเจโตวิมุตติ แล้วก็ปัญญาวิมุตติ คือหลุดพ้นด้วยปัญญา